เฮ้ยเดี๋ยวนี้ประตูเขาแบบ ลงทุนซื้อบันไดเลื่อน
ครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่
บ่นกันใช่ไหมว่าหายไปไหนกันนาน นี่ไงมันกลับมาแล้ว
ไปตามหากล่องอยู่
ถูก
เราสร้างขึ้นมาใหม่เลยทำขึ้นมาใหม่เลย
เดี๋ยวแล้วถ้ามีกล่องขนาดนี้แล้ววันนี้พวกเรามาทำอะไรกับกล่อง
มันมีรู
มีรู
มีรู
มีรู I love you I love you
รูยับ
คือวันนี้เขาจะให้เรามาเล่น ATLASatPlay มีชื่อตอนชื่อว่าเค
ไหมล่ะ
กติกาเกมเข็ดไหมล่ะ ATLAS ผลัดกันทีละคน โดยผู้เล่นจะต้องเลือกเพื่อน 4 คนให้เข้าไปอยู่ในกล่อง เพื่อนที่ถูกเลือกจะกำหนดของรางวัลหรือบทลงโทษแต่ละกล่องไว้ เลือกกล่องไหนก็จะได้รับสิ่งนั้น ซึ่งแต่ละกล่องก็จะมีคะแนนไม่เท่ากันซ่อนอยู่ เมื่อเล่นครบทั้ง 7 คน ใครได้คะแนนมากสุดก็จะเป็นผู้ชนะ
มาหากันว่าใครจะโดนเป็นคนแรก
ผมคนแรกครับ
เฮ้ย
พี่นายไป พี่ภูมิไป ไป
กันเริ่มวิ่งหันหลังเข้ากำแพงครับ
ครับ
ลงทุนว่ะลงทุนว่ะ
ไม่เลือกสองแน่นอนครับไม่รู้ว่าใครแต่ว่าไม่เลือกแน่นอน
อยากเจอใคร
อยากเจอพี่นายครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ผมว่าน่าจะถูกขากันดีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าขา อันนี้พี่นายอ่ะ
ผม
ต้องทำอะไรกับสิ่งนี้
เลี้ยงไงเลี้ยง
พาไปฉีดยาใช่ไหม
ใจที่โดนเธอทำร้า
แล้ว คนต่อไป ผมขอเลือกพี่เจได้ครับ
เจจะเลือกสี่คนของเจเป็นใครครับ
เอามวนเข้าไปครับเอาหลังเข้าไป เอา เห็นไอ้ภูมิเมื่อกี้แม่งโคตรไม่น่าไว้ใจ เอาภูมิได้แหละแล้วก็จูแล้วกัน
ไหน
เร็วเทนรอบดิว
เดี๋ยวกลับมากลับมา
เพื่อคนดู
อันนี้เกมใครนะ
เพื่อคนดูเร็วไปลุก
คนที่ถามครับ คนที่จะใจดีเนี่ยจะเป็น มวนกับจู
ปกติเขาจะเลือกกล่องเดิมพี่
แต่อันเนี้ยไซโคหรือเปล่ากะให้แบบเอ้ยไม่เลือกอันนี้แต่จริงๆแล้วอันนี้ safe สุดเนี่ย
เขาเรียกกันเนี่ยเขาเรียกกันเนี่ย
ดูทรงเสียงมาจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายเราต้องย้าย
อันนี้หนักนะหนักนะ
หนักเลยนะ
แน่เอาไม่แล้วแต่
เมื่อกี้หลังเลือกเบอร์นี้ใช่ปะ
ใช่ปกติเขาเลือกเบอร์เดิมไง
ไม่เอา เอาเบอร์
เฮ้ยโอ้โห
อันนี้
เฮ้ยมายิ้มอย่างนั้นกันหมดเลยเครียดเลย
ถ้าเปิดแล้วแบบ
เฮ้ยหลังอยู่ แล้วนี่ ดีแล้ว โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยเอานะ เห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกแล้ว เฮ้ยอยากเห็นไอ้ภูมิ
วันนี้เขาไม่ที่ภูมิหรือเปล่า
สรุป มึงอะไม่ได้กินคนกินกับกูเอง
ให้หมดด้วยแก้วเนี้ย
เกือบสบายแล้วพี่ชาย
แต่ว่าสองฝั่งนี้ก็เราคิดถูกแล้ว
ผมต่อเอาพี่ไนท์ ไอ้ม้วน พี่ภูมิ
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้หลังว่ะ
อยากโดนอ่ะ
เดี๋ยวพี่
พี่ภูมินิดนึง เร็ว
กินแล้วอ่ะ อันนี้ขึ้นอีก200,000
เงิน
เอาเฮ้ย
ผมไม่น่าพูดเลยก่อนเริ่มเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าทั้งกล่องไม่มีอะไรดีเลยอะพี่แต่ถ้าเกิดต้องเลือกว่าอยากได้ใคร ไม่ใช่พี่ภูมิ ผมว่าพี่ไนท์อาจจะดีพี่ไนท์น่าจะดีเพราะว่าเหมือนดูโซนจากรอบแรกเป็นแมวไงรอบนี้ก็อาจจะเป็นหมา มีใครอยากส่งเสียงไหม โอ้โหส่งเสียงหมดเลยเครียดอ่ะ
ตามแบบ
ตามเสียงที่มันเรียก
กองไหนเรียกเราไปทางนั้น
นี่ดูแรง
ๆเราก็ชอบของแรงอยู่แล้ว
ๆอ๋อให้ดูแรงๆถ้าเกิดมันเรียกแรงแล้วของเบา เลือกกล่องนี้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ โอเค
พร้อมนะ เปิดนะ
ครับ
จะเปลี่ยนไหม
ไม่
1 2 3
ไปไปไป
เฮ้ย4 ปีที่แล้วคุณทำได้ไม่ดีเลย
อาจารย์
วันนี้ผมจะทำโทษคุณ
ไม่ใช่ผมอ่ะ
ไม่ได้ ลุกมาทำไม
ก็กล่องผมสั่นอ่ะ
นั่ง ลงไป หมอบ หมอบยังไงเคยเรียนรอดอไหมหมอบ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  โอ้ยไม่เคยเรียนรอดอหรือไงหมอบหมอบทำอย่างนี้
เออ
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 กินซ้าย กินไก่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาหมอบ ลุกขึ้นมา วิ่งลงสนาม10 รอบไป
เฮ้ย ลุกขึ้น
ใครแกล้ง
ไป เก็บของให้หมด อย่ามาคิดว่าเท่แถวนี้
อันนี้ได้ไปแสนวิว
แสนวิวแสนวิว
กินให้หมด
ไหลขยับเลย
จูครับ
โอเค
เลือกเจสครับภูมิ เอาแท็กแล้วกัน เอา Erwin
เออ
พี่เคยดูหนังปะ
เสียงดูไม่ดีเลย เมื่อกี้ฟังจากเสียงผมว่า ภูมิ น่าจะ ดูดี ดูเบา แต่ภูมิอยู่ไหนภูมิ
ไม่อยากได้ใครไหม
ไม่อยากได้หลังครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเสียงมันดูแบบ มันดูเจ็บตัว
สนุกขนาดนี้
สนุกเลยเหรอฮาเลยเหรอ คือเดาเลยครับเดาเลยเดาล้วนผมว่าอันนี้ ไม่อยากได้หลังครับ
ไม่ได้ครับ
เพื่อนเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังบอกกี่ครั้งทำไมมันยังไม่จาง
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน มาเลย มาเลย
มันส่งเสียงให้กูด้วย
ก่อนที่เราจะเข้าพิธีเนี่ยเราต้องแต่งตัวให้ชางชีเราก่อน เรามีอุปกรณ์ในเป็นริง5 4 3 2
มาทำไม
ทำไม
มอง
ทะเลว้าว
ทะเล
ไป action
ซีน
โอ้โห จริงๆแล้ว มันต้องใช้อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ฮึบฮึบ อุ้ย
จริง
มิวอนครับ
ได้ ป้ามารอนานแล้วเนี่ยยังไม่มีใครเรียกเลยเนี่ย คือป้ามารอแต่เช้าแล้วอ่ะ
ไม่มีใครใช้นวดเลย
เจยังไม่ออกแพทยังไม่ออก พี่จูยังไม่ออกแล้วก็พี่ภูมิยังไม่โดนเลยเนี่ย
คนนี้อยู่คนนี้อยู่
เชิญ มีคาที่ทั้งหมด
กล่องไหนที่มันพลังงานดี
เออ
จะ test พลังงาน test ด้วยกล่องแรก มาไว้เงียบๆมั่นใจสักคนเลย อันนี้เป็นไงฮะ
ดูรุนแรง
อยากให้เลือกอันนี้อยากให้เลือกอยากได้ซีนอยากได้ซีน จากนี้มาเวเบา
อุ้ยเขามาเป็นสามชาติ
เหรอ แปลว่าเป็นคนมีจังหวะ
เออ
ชีวิตใช่กล่องสุดท้าย เขามาอย่างหนักแน่นผมต้องการความหนักแน่นฮะ
มา
หนักแน่นจริงๆเลย
แม่กินข้าวแม่ลูก แม่สาวเตรียมข้าวไหม
เตรียมรับบัตรให้ดี
เฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ว
มานี่มานี่พี่
ซ้อมเลย
นักกีฬาผมเหนื่อยนักกีฬาผมเหนื่อย
ไปต่อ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 
พี่นักกีฬาผมหิวข้าว นักกีฬาหิวข้าวเติมไข่เติมไข่เติมไข่ ต่อ
มาชกปังนะเอีย
ผม
น้ำ
นักกีฬา
ผมน้ำ
เมื่อยเมื่อย
ผมปวดกล้ามเนื้อ
ไอ้มาซาจือ ไอ้มาซาจือ Welcome welcome
Thank you thank you
Not you foreigner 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 50 บาทโอ้ยคุณมาซาจคุณมาซาจ คุณมาซาจ You like this?
No, yes.
You pay extra 100 บาท Thank you, thank you.
Wake up wake up wake up.
ต่อต่อไปต่อไปต่อ
แม่สอนลูกเสมอความรุนแรงนี่แม่สะเทือนใจเหลือเกินลูกวันนี้
แม่เลยกินข้าวต่อ
แม่ก็เลยกินไข่ต่อเลยปุ๊บทีเดียว
หนึ่งคำไหมหนึ่งคำเออ
หนึ่งคำจากหัวใจหนึ่งใจที่
ข้าวติดคอแม่ข้าวติดคอข้าวติดคอ ข้าวติดคอ
ไว้ก่อน ของจริงเลยนี่หว่า
ถือว่าเลือกไปอันเดียวได้หมดเลยนะ ถือว่าเป็นแพ็กเกจครับผม ก็คนต่อไปขอเป็นพี่ภูมินะ
โอเค
แม่เลือก ไนท์ Erwin เจจู
อ่า
มันเป็นยังไง
จริงๆกับใครก็ได้ไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็เหมือนโดนทำโทษด้วยตัวเองอยู่แล้ว อันเนี้ย เหมือนเรียก อันนี้ดูนิ่งๆอันเนี้ยจะไม่มีอะไรมาก จำจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอนหญิงสาวหญิงชายเอานี้ครับ เอานะ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
3 2โย่ มา
น้ำก่อยเรียกยังไง น้ำก่อยคุยยังไง ก็เลยเลือกไอ้กับค่อย ก็เลยเลือกไอ้กับค่อย สัญญาต้องทำยังไง สัญญาต้องทำยังไง เกี่ยวนิ้วกันไว้ต้องใช้นิ้วก้อย Thank you.
ผมเลือก6คนฮะแต่ว่าขอมาแบบมี story มีเบิ้ลคู่มีเดี่ยวมาได้ไหม คนสุดท้ายแล้วอยากแบบ แบบมีความ create ให้หน่อย
เขาบอกที่นี่มีผีสิง คุณตาคุณยายเห็น มาปราบผี
ได้ พูดเลยจริง โด
นานมาก
ไม่จะบอกว่าอันรอบนี้คือคุ้มมากกำไรคนดูกันและกำไรในที่สุด
ขณะที่ก่อนหน้านี้ขาดทุนตลอด สองกล่องเนี้ยดูอยู่ไม่นิ่งเลยอันนี้นิ่งมาก พี่เจษแน่ๆ เพราะว่านิ่ง อันเนี้ย เห็นไหมสีเขียวๆเป็นในส่วนของสองกล่องนี้ สองกล่องนี้
ความน่าสนใจเป็นยังไง
ด้วยเสียงเล็บที่ขูดจากรังเลยเนี่ยน่าเป็น นี่น่าเป็นพี่จู Erwin แทสอยู่แถวนั้นแหละ อันนั้นม้วน ตรงนี้พี่เจษ เนี่ยงั้นผมขอเลือกเป็น ตรงนี้ครับ3 2
วันนี้คุณชนะเบอร์ดี้ครับ Double Extraction แต่วันนี้เบอร์ดี้คาเฟ่ไม่พอ
ครับ
เอาหมดด้วย
เบอร์ดี้คาเฟ่ใจดีมาก
อร่อย
ไทยมา
อร่อย อร่อยจะ crazy
ไม่เหมือน original อยู่นี่ ลุคนี้
ขอเป็นตำรวจด้วยได้ปะเข้า character
มี original
ผมต้องมีดมก่อน
อร่อยจะ crazy
ยายลุกขึ้นมาหน่อย
เฮ้ย เข้าคุณยาย
หนู
ยายพูดเลย มัน
มีอะไรยายมีอะไรมีผีเหรอ
เฮ้ย เชื่อยาย
ยาย
คนนี้เหรอครับยาย คนนี้เหรอครับยายว้ายตายแล้วตายแล้วว้ายคนนี้ผีเข้า
ผีเข้าทำไงผีเข้าทำไงผีเข้าทำไง
เฮ้ยเฮ้ยทำไง
เฮ้ย
อร่อยจะ crazy
ผีเข้าผีเข้า
สายสินสายสินสายสิน
เอามานี่เอามานี่
หนูจะ
ท่านหมอเขาบอกว่าถ้าจะต้องหายต้องอมลูกมะนาวให้เยอะที่สุด
เฮ้ย
อาปากอาปากอาปากเก่งมากอดทนอดทนไว้ยายยายเชื่อยายเชื่อยาย
เร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาช่วยตาช่วย
หาย
หายยัง
ยาย
ตาช่วยตาช่วยตาช่วย
กำไว้ด้วยกำไว้ด้วย
ยายสัมผัสได้สัมผัสได้
ทุกคนมานั่งรวมกันทุกคนนั่งรวมกัน
อุ้ยยายยายมะนาวไม่อยู่ เอามาสั่นสั่นกว่าเดิม
ไก่ไม่ไก่แล้วไก่แล้ว มันไกลแล้วอะไรนะ
สั่นอยู่เดิม
ยอมไปอ่ะ
มันพนมมือขึ้นมาพนมมือขึ้นมา
ไอ้สิไอ้สิไอ้สิมันไม่ยอมไป
ถือไว้
มันไม่ยอมไป
ถือไว้
อย่าทำร้ายเขาเลยนะครับ
ช่วยพี่ผมไว้ด้วย
เดี๋ยวตาไล่ให้
ช่วยพี่ผมไว้ด้วย
จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
ตาบอกตาบอกตาบอก
ออกไม่ออก ไม่ออก
จะให้ทำยังไงดี
น้ำมนต์
และนี่คือรายการ The 100 Thailand รายการค้นหานักร้องที่เสียงเพราะที่สุด จงลุกขึ้นมา จงลุกขึ้นมา
อุ้ย หรือว่า วิญญาณที่อยู่ในนี้เป็นวิญญาณนักร้อง
เฮ้ยใช่วิญญาณนักร้อง
เพราะว่าพอได้ยินเนี่ยเขานิ่งขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บ เหมือนเสียงแห้งๆ น้ำมะนาว โค้ชต้องช่วยกินหน่อย
นี่เล่นอะไรกันอยู่ ต่อเฮ้ย
เข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว
เฮ้ยพี่เข้า
เราต้องไล่ด้วยการให้เขาทำตามความฝันเขาจะได้ไปที่ชอบที่ชอบ
ต้องทำไง
เขาเป็นผีนักร้องต้องออดิชั่น
ออดิชั่น
ออดิชั่น
อีเข่าเริ่มอีเข่าเริ่มไปเลยอีเข่าไป
ไม่ใช่
ตัวจ้าหรอ
นะคะแล้วตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในการประกวดรอบ final นะฮะของน้องไนท์นะฮะก็มีอะไรอยากจะมาโชว์ก็เต็มที่นะคะ
วันนี้จะมาร้องเพลงครับ
กรรมการทั้งสามจะช่วยดูให้แต่ก็โชคดีแล้วกัน
แค่บางไม้หัวใจที่โดนจะทำร้าย
จิมมี่แจมจิมมี่เฮ้ย
โดนเธอซ้ำเท่าไรใจแทบจะสลาย เคยสงสารใจตัวเองหรือเปล่าและเริ่มยังไม่ทันจะ
ยังไม่จำน้องมึงยังไม่จำน้องมึง
แค่บางไม้หัวใจ วันนี้เตรียมมาสองเพลงครับ
อุ้ยโอ้โหเพลงแรกก็ผ่านแล้วแต่อยากเห็น
ที่ให้เธอทั้งใจ มา
โน้ตเดียว
ทุกวัน
เฮ้ย
เธอต้องการแค่ เธอก็ได้แค่ จบอย่างงี้ว่าฉันว่าแพ้
พอแล้ว และนี่ก็คือรายการ
จะรักกันแต่ละทีลีลาเยอะอย่าให้รอนานกันไปรักกันรักแล้วก็รักไปไม่รักฉันแล้วเธอจะรักใคร
เมื่อกี้นะครับเราลืมว่ามีคะแนนด้วย
จริง
0 10 50 100
และผู้ชนะก็คือ แพทครับ
ผมชนะ
รางวัลผู้ชนะคืออะไรครับ
คือไม่มีครับ
เข็ดไหมล่ะ
โอ้ยเข็ดไหมล่ะ
เข็ดไหม ชนะเลยแล้วเทปนี้ก็เลยรางวัล
ไม่แต่ว่ามันเป็นเทปเข็ดไหมล่ะ คนที่ชนะมันจะมาลงโทษเพื่อนได้ไง
ใช่
อ๋อพี่ก็พูดมีเหตุผล
ใช่
เพราะว่าแพทไม่เข็ดใช่ไหม
แพทนั่งเลยค่ะ
เชิญฮะเชิญ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาลงโทษแพทโดยการให้แพทร้องเข็ดไหมล่ะ ซึ่งวันนี้คนร้องจะได้เข็ดจริงๆ
ใช่
เราจะได้เข็ดกัน
ฝึก ear train
ใช่
ฝึก ear train
ใช่แล้วก็ฝึกการเข็ดฟัน
ใช่
ทุกคน
ฟังไว้ดีๆนะ
ทางบ้านนะครับถ้ากลัวเข็ดฟันเกินไปก็ปิดเสียงนิดนึงได้นะครับผมมา5 6 7
เข็ดบ้างไหมหัวใจที่โดนจะทำร้าย โดนเธอซ้ำเท่าไร
ใจแทบสลาย
ใจตัวเองหรือเปล่าแม้ยังไม่ทันจะกลับจะโกหรือเปล่า
เข็ดบ้างไหมหัวใจ
เห็นไหมล่ะ
เข็ดครับ เข็ดแล้ว
วันนี้มีทั้งการละเล่นทั้งการละครรวมกันในหนึ่ง EP
ใช่
EP มันคือส่งท้ายเข็ดไหมล่ะ แต่ว่าเพลงเข็ดไหมล่ะเนี่ยเรายังฟังได้อยู่เรื่อยๆฟังได้ตลอดไปเลยนะครับทุกคนก็ฝากเพลงเข็ดไหมล่ะของพวกเรา ATLAS ด้วยนะครับ
สุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด บ๊ายบายโอ้ย